ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไง
สวัสดีคุณผู้ชมที่สดับรับชมรายการสงครามความอร่อยกันอยู่ในตอนนี้ สงครามความอร่อยวันนี้เรามากันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เราจะไปตามหาความอร่อยของพ่อครัวแม่ครัวจังหวัดนี้กัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าฝีไม้ลายมือทางด้านอาหาร จะอร่อยเด็ดดวงแค่ไหน ไปชมพร้อมกันเลยกับสงครามความอร่อย เมนูอร่อยค่ะ เรามาเริ่มกันก่อสงครามกันที่ร้านระเบียงไม้เมืองพิมาย โดยมีเจ้าของอย่างคุณบอมเจ้าของร้านลงมือทำเองเลยค่ะ และร้านระเบียงไม้นี้จะนำเสนอเมนูอะไรน่าไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับพี่บอม
สวัสดีครับ
พี่บอมครับวันนี้ร้านระเบียงไม้มีเมนูความอร่อยมาฝากอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นเมนูอะไรครับพี่
วันนี้ผมจะทำเมนู ยำผักหวานกรอบครับผม
ยำผักหวานกรอบนะครับผมก็เป็นเมนูอร่อยของที่ร้านอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อครับผมงั้นมีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับผมพี่บอม
ก็จะมีผักหวานครับผมผักหวานนี่คือเป็นผักหวานบ้านนะครับผมที่ปลูกเองครับผม
ที่ปลูกเองในพี่ไม้นี่ใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับ
โอเคแล้วมีอะไรอีกครับผม
ก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกครับผมสำหรับใส่ยำ แล้วก็มีเครื่องปรุงน้ำยำครับก็จะมีน้ำปลาน้ำมะนาวแล้วก็น้ำเชื่อมครับ
ขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนครับผม
เราจะชุบผักหวานกรอบก่อนนะครับผมชุบเป็นแป้งทอดนะครับผม
ชุบเป็นแป้งทอดนะก็คือน้ำผักหวานมาทอดกรอบก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับโชว์ฝีมือเลยครับคือทุกเมนูนี้ก็คือพี่บอมเป็นคนลงมือทำเองนะใครมาทานที่ร้านระเบียงไม้ก็ต้องกินฝีมือพี่บอมเลยใช่ไหมครับผม
ครับผม
แป้งนี่เทคนิคคือใช้ทำยังไงบ้างครับแป้งสำหรับที่จะทอดกรอบนี่ครับ
ถ้าจะให้กรอบนานนะผมต้องเป็นน้ำโซดาแช่เย็นเท่านั้นครับ แล้วก็รีบทอดเลย
รีบทอดเลยใช่ไหมครับผม
ครับผมถ้าน้ำโซดาถ้าไม่เย็นมันก็จะไม่กรอบครับมันจะไม่กรอบได้ไม่นานครับผม
กรอบ ครับผม
นะครับ
ไฟนี่ใช้ไฟ แรงหรือไฟยังไงครับผม
คือไฟเร่งให้เดือดก่อนแล้วก็ใช้ไฟกลาง
ใช้ไฟกลางครับคือเร่งให้ร้อนก่อนแล้วก็เบามาจนเหลือไฟกลางนะครับ
ถึงค่อนอ่อนนะครับผม กลางค่อนอ่อนนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เวลาทอดคือหยิบทีละเส้นแล้วก็ทอดลงไปเลย ก็จะได้เป็นเส้นเดียวกัน
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าเกิดใส่เป็นก้อนมันก็จะติดกันนะฮะ
ก็จะไม่มีความสวยงามก็จะเป็นก้อนๆไปนะครับผม
ใช่ครับ
ผักหวานนี่นำไปทำเมนูอะไรได้อีกครับผม
ผักหวานก็จะไปทำเป็นแกงส้มก็ได้ครับเป็นแปะซะก็ได้หรือเป็นผักหวานผัดก็ได้ครับผัดน้ำมันหอย
ก็คือทำได้หลากหลายเมนูเลยนะครับสำหรับที่ร้าน
ใช่ครับผมแล้วแต่เราจะคิดเลยแล้วก็แกงผักหวานธรรมดา แล้วก็จะมีใส่กุ้งปลาหมึกลงไปด้วย
ครับผมก็นำกุ้งปลาหมึกมาชุบแป้งเหมือนกันนะครับผม
ครับผม ทอดจนกว่าจะเหลืองทองเลยนะครับ
ครับผม ได้ที่แล้วใช่ไหมครับ
ได้ที่แล้วครับผมแล้วก็ตักขึ้นมาใส่น้ำมันสักพักหนึ่งนะครับ
ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะครับผม โอเคครับพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำต่อใช่ไหมครับผม
ครับผม
ครับผมขั้นตอนทำน้ำยำใส่อะไรบ้างครับ
ครับผม ใส่พริกครับผม
ใส่พริกนะเผ็ดชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะได้เลยใช่ไหมครับ
ใส่ผม แล้วก็ น้ำปลาครับ
พี่บอมไปเรียนการทำอาหารมาจากไหนครับผม
ก็ฝึกเองครับผม
เคยทำงานเชฟมาใช่ไหมครับผม
ไม่เคยครับเป็นวิศวะฮะ
อ๋อเป็นวิศวะ แต่มาทำอาหารนะครับผม
ครับผม
ถ้าใครมาทานอาหารที่ร้านระเบียงไม้ก็จะได้ชิม ฝีมือจากวิศวะนะครับผม วิศวะก็ทำเมนูทำอาหารอร่อยใช่ไหมครับพี่บอม
ใช่ครับผม
ได้ยินมาว่าเป็นด็อกเตอร์เหรอครับพี่บอม
ใช่ครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมพี่บอม
เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูยำผักหวานทอดกรอบนะครับ
และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมนูชื่อว่ายำผักหวานกรอบของร้านระเบียงไม้พี่ไม้อุ๊ยน่ารับประทานมากๆเลยคุณผู้ชม แต่ว่าอยากจะรู้ว่าอร่อยจริง ๆ หรือเปล่านั้นต้องมาลองกันเองนะคะ ที่ร้านระเบียงไม้อำเภอพิมายเนี่ยแหละค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวที่เข้ามาแวะชมปราสาทพิมายนะครับก็เรียนเชิญนะครับที่จะมาแวะทานอาหารที่ร้านระเบียงไม้นะครับช่วงเย็นนะครับผมเบอร์โทรติดต่อ 0817609642 ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บอมมากนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
และช่วงหน้าเรายังมีอีกสองพ่อครัวอาหารจีนจากเมืองโคราช จะมาโชว์ความอร่อยกัน เมนูของพวกเขาจะปรุงเป็นเมนูอะไรอดใจรอสักครู่นะคะ
สงครามความอร่อย Delish War.
เพราะฟาร์มที่นี่เราใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อผลิตน้ำนมดีๆ มีคุณภาพ เพื่อให้คนดื่มได้รับประโยชน์ดีๆ เกษตรกรก็มีความสุข นมหนองโพนมโคแท้ๆ100%
ไม่ว่าจะสั้น จะยัง
จะเอียงฮะ เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
ผ้าห่มผืนเขียวรักโลก สัญลักษณ์ส่งต่อการให้ที่ยั่งยืน สู่การเดินทางปีที่ 22 โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว เรายังคงให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำขวดน้ำมารีไซเคิลทอเป็นผ้าห่มผืนเขียวรักโลก เพื่อส่งมอบความอบอุ่นและความสุขให้กับพี่น้องคนไทยทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวม 15 จังหวัด ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
และผู้ที่จะมานำเสนอความอร่อยในช่วงนี้ได้แก่เชฟสอนและเชฟจอนจะมาปรุงเมนูความอร่อยด้วยเมนูอาหารจีนจากภัตตาคารเทียมๆโรงแรมปัญจดาราโคราช
สอนสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับ
เชฟสอนครับเชฟจอนครับวันนี้มีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับผม
ครับผมวันนี้เมนูต่อไปเราจะเป็นเป็ดเทียมเทียมครับผม
เป็ดเทียมเทียมความพิเศษของเมนูนี้อยู่ที่ไหนครับเชฟ
เป็ดเราจะกรอบนอกนุ่มในครับผม
อ๋อความพิเศษก็คือกรอบนอกนุ่มในใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก่อนที่จะมาทำแผ่เป็ดแผ่นอนแผ่ขนาดนี้ต้องทำอะไรมาก่อนครับ
เราทำการเอาเป็ดมาแล่เอากระดูกออกครับผม
อ๋อ
ข้างในจะเป็น ไว้
ก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับผมก็คือแล่เอากระดูกออกนะครับผมแล้วก็นำไป
ครับเป็นลักษณะ ครับผมแล้วมา เอามาใส่เหล็กแล้วเอาไปอบครับผม
อบให้
อบในเตาอบครับ
ในเตาอบจนสุกเลยใช่ไหมครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับความสุก
ครับ 80% ครับผม
80% นะครับผม แล้วเครื่องปรุงอย่างอื่นมีอะไรบ้างครับผมสำหรับเป็ดเทียมเทียม
ก็จะมีน้ำจิ้มครับผม
น้ำจิ้มเป็น
เป็นสูตรของทางภัตตาคารเราครับผม
อะไรบ้างครับผม ครับผมแล้วก็ทานคู่กับ
แล้วก็จะเป็น ทานคู่กับผักดองครับ
ผักดองนะครับผมก็คือเชฟก็ทำผักดองเอง
ครับ ครับผมใช่ครับ
นะครับผมครับเริ่มทำแล้วครับทำยังไงครับผมอ๋อเปิดไฟใช้ไฟอ่อนหรือไฟแรงยังไงครับเชฟ
ครับ ก็ใช้ไฟปานกลางครับผม
อันนี้เอาลงไปทอดเลยหรือเปล่าครับ
ราดหลักราดหนังให้มันกรอบครับผม
อ๋อก็คือ วิธีการก็คือนำนะครับตะหลิวนะครับตักน้ำมันขึ้นบนราดบนตัวเป็ดนะครับผม
ครับ ครับผม
ให้เป็ดนี่หนังนุ่มกรอบเลยใช่ไหมครับ
หนังกรอบกรอบนอกนุ่มในครับ
หนังกรอบนะ กรอบนอกนุ่มในเลยครับน้ำมันก็คือต้องร้อนจัดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ราคาเป็ดเทียมเทียมนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับเชฟ
550 บาทครับ
550 บาทได้เป็ดตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับดูครับก็ตอนนี้ก็เริ่มนำลงไปแล้วครับก็นำน้ำมันลงมาราดนะครับผม
ครับ
คือสังเกตยังไงครับเชฟว่ามันได้ที่สุกกรอบแล้วครับผม
สังเกตดูสีมันครับผม
สีใช่ไหมครับผม
สีมันจะอ อกเหลืองเข้มๆหน่อยครับ
ราคาเริ่มต้นของเมนูเซตอาหารจีนอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 บาทถึง 3,400 บาทครับ
อ๋อก็มีอาหารให้8อย่างเลยนะครับผม
ครับผม
อันนี้ขั้นตอนนี้ก็คือต้องหมักใจเย็นใช้เวลาค่อยๆตักน้ำมันราดลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่
แล้วตัวกระดูกตัวอะไรนี่เขาจะกรอบหมดเลยหรือเปล่าครับเชฟ
ป่าครับกระดูก เขาจะเลาะเอาแต่เนื้อใส่จานครับผม
เอาแต่เนื้อใส่จานนะครับผม
ครับผมจะหั่นใส่จานครับ
ก็ค่อยๆราดน้ำมันลงไปนะครับให้ผิว หนังของตัวเป็ดนี่กรอบนะครับผมเนื้อข้างในก็จะนุ่มใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ภัตตาคารเทียมเทียมโรงแรมปัญจดาราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับผม
สำหรับภัตตาคารนะครับเปิด 11 โมง ถึง 4 ทุ่มนะครับ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผม
ครับผม
เป็นเมนูที่ต้องใช้ความใจเย็นมากเลยนะครับผม
ครับผมหลายขั้นตอนครับสำหรับเมนูนี้ครับ
เมนูที่เชฟอยากจะแนะนำนอกจากเป็ดเทียมเทียมแล้วมีเมนูอะไรอีกไหมครับ
ก็จะเป็น ผักบุ้งฮ่องเต้ครับผม
ครับผม
ราดหน้าปลาเต้าซี่
ครับผม
ครับพวก ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอามาหั่นครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือทำมานำมา
ครับ เราจะเอามาหั่นใส่จานนะครับ
ครับผม การหั่นนี่ก็ต้องมีเทคนิคด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมต้องเอา ไอ้พวกไม้ ข้างในออกครับ
ก็คือเมนูเป็ดเทียมๆนี่ก็จะได้กินเนื้อโดยที่ไม่มีตัวกระดูกของเป็ดมา
ใช่ครับ
ทำให้รำคาญใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะมี น้ำจิ้มทา
จิ้มนะครับอ๋อ
ตัวลงในตัวเป็ด
นำน้ำจิ้มมาทาไว้ที่ตัวเป็ดด้วยนะครับ
ครับผม
หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นเป็ดที่ตัวไซส์ใหญ่สุดนะครับผม
ครับผมใส่ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมสำหรับเมนูเป็ดเทียมเทียมจาก ภัตตาคารเทียมเทียมโรงแรมปัญจดารานครราชสีมาครับ
และเมนูของโรงแรมปัญจดาราวันนี้ก็คือเป็ดเทียมเทียมเมนูขึ้นชื่อของภัตตาคารเทียมเทียมเขาเลยค่ะอัดแน่นไปด้วยความอร่อยและก็ความกรอบของเป็ดเทียมเทียมจานนี้ส่วนครั้งหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะวันเวลาเดียวกันนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้สงครามความอร่อยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War.